เอ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้มาฮอดบ้านยายแล้วเด้อครับเด้อ มื้อนี้ช่องอีสานบ้านข่อยเองนะครับ ได้อันนี้มาไหมครับ ป๊าดโธ่ พี่น้อง
โอ้โห โอ้โห
มา มื้อนี้
อีหยัง
จัด
เฮาสิจัดจุ
จัดใหญ่กับ
จุนำ ก้อยนำ
แม่น
กับคุณยาย คุณยายเป็นสปอนเซอร์ให้
แม่น สปอนเซอร์ให้มื้อนี้
อ๋อ
มื้อนี้สิมาจุว่าซั่น
สิมาจุ สิเฮ็ดแจ่ว
เออ บ่าวมีว่า
เป็นตากินพี่น้อง
เอาจุเอาซะว่าซั่น
เป็นตากิน บักพริก บักพริกกะแดงดีดี เนื้อสัน
อ๋อ โถ กัดปวดๆ เลย
ไส้ก็มี ไส้ซอย ซอยโกมินยำซะก่อน เอายำจักหน่อยก่อนบ่
บ่ละ บ่ละ
ยำจักหน่อยก่อนบ่ บ่ละ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วก่อนบ่
บ่ บ่
ไส้ก็มีพี่น้อง ไส้
เอา ก่อนอื่น
ไส้ล้วน
ก่อนอื่นครับ บาดนี้ เอา บ่าวมีว่า
เออ เสียดแจ่ว
แม่น
เอาเสียดแจ่ว
พริกผงนะครับเด้อ
พริกผง มา เอา
ลุย
จัดไป เออ เอา จัดไป
อันนี้ขาดบ่ได้ครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว แม่น ถูกต้อง เอ้า
เฮาสิจุหมูดิบๆ ตับ โอ้ย ข้อยบอกแล้วว่าตับงัว บ่มีผู้ใดเชื่อข้อย
อันนี้ขาดอันหนึ่งครับ
แจ่วส้ม แจ่วส้ม
ผงนัว
ผงนัวกับน้ำปลา
เดี๋ยวเด้อ
ไปเอามา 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 นี่พี่น้อง เลือดแดงจึ่งขึ่งอยู่ เลือดแดงจึ่งขึ่งอยู่ เลือดแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องผม เลือดแดงจึ่งขึ่งอยู่ ตับ ตับเป็นตับ โกจักคำก่อนบ่เย็น ตับเอา โอ้ย น้องพร ไผสิไปซื้อให้เจ้า เจ้าบ่ไปซื้อเอง ต้องไปซื้อมา ขาดบ่ได้ ตับพี่น้องผม ตับ เดี๋ยวซอยจุให้โกมิดจุให้เบิ่งแซ่บๆ กับหมูดิบ กับหมูดิบหนังสามชั้น หมูนี่จุได้เบิดนี่ ไส้นี่ยำก๊อดๆ เด้นี่ คนมาตัดผมเนาะ พี่จานทองของเฮา จำได้บ่ลืมคือเก่านั่นล่ะพี่น้องผม โกมิดเป็นผู้ตัด จานทองเป็นผู้นั่งเนาะครับเนาะ กับพี่จานเฮาสิจุนำกันพี่น้อง สิจุนำกัน อิหยัง เอาน้ำปลา ชูรสบ่มี เอาผักกาดหินก็มีพี่น้องผม เออ ผักกาดหิน ผักกาดหินก็มี เต็มถาด เต็มถาด เต็มถาดพี่น้อง เดี๋ยว
มาแล้วครับ
มาแล้ว น้ำปลาบ่ใส่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มาแล้วครับ
นั่นเด้ บวยเว้า ถอยรถมาเหรอ
มาเด้อ
ชูรส ชูรสใส่ลงไปพี่น้อง ใส่แล้ว ใส่แล้ว ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม นี่แหละครับ คันมาพบมาพ้อกับบ่าวเกาหลีแล้ว ทีมงานของเฮา จุแหลกพี่น้องผม เอา แจ่ว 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 นี่บักเวอร์ บักเวอร์
น้ำปลา
น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไป ครับ ลงไป
มันสิเข้ม
ครับ บักเวอร์
บักเวอร์ เอ้า ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ มะเวอร์เหรอ ใช่ไหม
อ่ะ
รู้ไหม
ครับ
ถ้าบักเงี้ยวเขาเอิ้นพ่อแหลม
เออ ยังก็ยัง นะ
บีบ บีบ เห็นอยู่ เห็นอยู่ บีบ
ใส่เข้าไป
อื้อหือ
อะไรอีก อ้าว
ชูรสใส่แล้ว ข่อยลักใส่ล่ะ
ขาดบ่ได้
เงี้ยวนี่บักเวอร์นี่ภาษาไทยบ่มี
คนซั่นตัวล่ะ
โคเล่ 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 โคเล่
เดี๋ยว เดี๋ยว
มะนาวใหญ่ก็บ่แม่น
คน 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 พี่น้อง
มะกรูดก็บ่แม่น บักเวอร์นี่ภาษาไทยว่าจะคำว่าเวอร์ เวอร์ สิแปลว่าไง
เบ้ย หมูใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย สิ้นดินตับตับ พูดตกพร้อม
อันนี้อีปลาก็บ่แม่น เนี่ยภาษาไทยบ่เห็นนะ
มะแยว มะแยว
มะแยวก็บ่แม่น บ้านเฮาเอิ้นมะเงี้ยวล่ะ
จุหมูดิบพี่น้อง
มื้อนี้ไปกู้ของกันเด้อมื้อนี้
อื้อหือ ไผก็มาเด้อพี่น้องเด้อ กู้ข้าวบ่าวเกาหลี กู้ข้าวบ่าวเกาหลีครับ
อยู่ในวัด
โอ้ ตากวัดบ่เย็น
ตากวัด ตากวัด
โอ้ย ตากวัดก็สบายแล้วเนาะ มันจะไปกู้เฮ็ดอีหยังมื้อนี้ บ้าบ่ ไปกู้มื้อนี้ เกี่ยวมื้อวานกู้มื้อนี้ ข้อยก็เงือดตายเลยเว้ย ตอนใหญ่ๆ ไอ้โกมิดเนี่ย
มื้อแลงกู้ได้อยู่ดอก
บ่ล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นล่ะ บ่ หมายความว่า นี่แหละครับ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ เนาะ
ครับผม
เฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานำพ่อนำแม่เฮา มันมีความสุขเด้ครับ เฮาบ่มีอิหยัง เฮาก็หามาอยู่หากินนำกัน
หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มื้อนี้ได้อันนี้ครับ มื้อเช้า
จัดให้จักคำแหน่ ใส่ก๊อดๆ ดิ ก๊อดๆ ดิ ก๊อดๆ ดิ ใส่ยำก๊อดๆ จักคำ พอดีติดใจ จักคอ จักคอ
บ่ ต้องมื้อเช้านี่
มันพลอย
มื้อเช้านี่บ่าวมี
เอา ตับ ตับ อย่าลืมครับ
เอาปลาเข็งมาให้เด้อ มื้อเช้านี่บ่าวมีเอา บ่มีเอาปลาเข็งมาให้เด้อ ต้มป่น
ก็ให้ลาวนั่นแหล้วกับมือตัวทอโพดนี่เนาะ ว้าย เอาอีก ซอยยาวๆ นี่แมว ตับไผก็อยากจุดิ เออ จังซั่นล่ะ นี่ บาดนี้บักเวอร์เฮาหวดลงไป เออ พอ ไปเฮ็ดก้อยโอ้โห
มา
พี่น้อง มา ลุย
ขออนุญาตบาดคำ
บักเวอร์บีบ
แซ่บๆ
กับบ่าวเกาหลีบอกแล้วพี่น้องผม คันได้บ่าวเกาหลีมา
บ่มีผิดหวัง
คันได้บ่าวเกาหลีมาบ่มีคำว่าผิดหวัง
มีความสุขเนาะ
เวอร์หวดลงไป
อีสานบ้านข่อยมีความสุข
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เข้าปากเด้อ ขวาคำโผล่
โผล่ๆ บ่
ขวาคำโผล่ๆ นั่นละ นั่นละ ใส่
แต่ว่า
ใกล้ๆ เบิ่ง
บ่มีแนวห่อแนวพันเลย
บ่พันอีหยังหมู่นี่เด้ใบ เอ้ย
เอาจัดไป
เอา นี่ใบ
จัดให้เลย
อู้ บักพริกเป็นหน่วยเลย อู้ กับเนื้อมันอีก
ข่อยกินบ่ได้
บ่ได้หรอวะ เออ อ่ะ
กินบ่ได้ เอ้า
อ่ะ
มาพี่น้อง
เนื้อ
นี่แหละครับ กับ
เนื้อห่อตับ
อีสานมาข่อยดนๆ มาบ้านเทื่อนึง ขออนุญาตไปคำเลยครับ ครั้งเดียว
โอ้ พอ บักนาวนี่เป็นฤทธิ์อีหลีเนาะ
อ่ะ
เออ เออ ค่อยๆ เด้อ
อ้าวโถ่
บ่ตาสวดติเจ้า
เออ มีความสุขหน่อยเนาะ
อย่าฟ้าวเด้อ
ลุย มา
หวานดีบ่ ข่อยบอกแล้วว่าคันหวดบักเวอร์นี่มันสิหวาน ใส่ยำก๊อดๆ บ่ โอ้ย ใส่อยู่ไส เจ้าพลาด
ละลายในปากอยู่
บ่ต้องไปก้อยไปต้มไปใดแล้ว เราสิซอยจุให้เบิดเลย พี่น้อง ซอยให้เบิดเลย เจ้าก็มาจุติ มา มา มาจุจักหน่อยนี่ หันมา หันมา
แจ่วก็บ่มีหยังอยากๆ มันแข็ง เขาว่ามันแข็ง
นี่ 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 มา ข่อยเฮ็ดแจ่วแซ่บๆ นี่ โอ้ย อุตส่าห์ซอยตอนตับให้ เป็นจังได๋บ่าวเกาหลี เอาบอกรสชาติมา
ผู้ใดว่าตับงัวเนาะ ตับหมูบ่อยากกินปานใด
เห็นคลิปนี้ คุณเปลี่ยนใจซะ
แม่น กินตับหมูดีกว่า กับอย่าไปกินตับๆ เด้อ เอ้า ผิด ผิดมหันต์แล้ว
เฮ็ดสุกบ่แซ่บ
แม่น
สู้ดิบบอกแล้ว
ครับ
ลึกไป
ใส่ไป จัดไป
เอา เป็นพั่วนี่ เอาพั่วนี่ให้แน่ เอาพั่วนี่ให้แน่ เอานี่เด้อ นี่เด้อ วางไว้ห้องอยู่นี่ เอาพั่วนี่ให้แน่ บักเวอร์หวดลงไป เดี๋ยวจัด แต่เฮามีเป็นกองพี่น้อง เฮามีเป็นกอง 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 เอาอีแม่หันมา หันมา ฮู้อยู่ว่ามักจุใส่น่ะ หันมา
มา มาลุย
มา เอา
สุดๆ
เป็นพวงพี่น้องผม
บ่าวมีว่า
อย่าใกล้ไฟเด้อ อย่าใกล้ไฟมันไอ
โอ้ ไฟอยู่ไส อย่าเว้า อย่าเว้า
ถืกไฟบ่ได้ครับ ถืกไฟบ่ได้
มา
มา
ช่องอีสานบ้านเก่า เฮ็ดเพื่อช่องอีสานบ้านข่อยเอง มา บ่าวเกาหลีมาอย่างนั้น จัดไป ว้าย พี่น้อง เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ต้องผักกาดหิน
เออ เอา
โอ้ย มันคักบ่บัด ไป
ไป มา ลุย
ลุย
ลุยพี่น้อง กับผักกาดหินเข้าไป สุดยอด สุดยอดครับ เนื้อมันกินง่ายอยู่ เอานี่นะ ขอเนื้อติดหนังจักหน่อยนะ เนื้อติดหนังจักหน่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยวสามชั้น
เอา มา
สามชั้นพี่น้อง บาดนี้บ่าวเกาหลีจุให้เบิดเลย ซอยทาง เออ นั่นละ สามชั้น ยำได้บ่ได้บ่ฮู้ แต่บ่าวเกาหลีจัดให้
พี่น้องทุกคนครับ
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว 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 บีบเนี่ย บีบเนี่ย บีบเนี่ย
ใส่เข้าไป
บีบเนี่ยพี่น้อง บีบเนี่ย
หน้า ไปซื้อ
เอ้า
หอม มันใส่ละหอม
หน้าบ่เปื้อ
เอามา ม้วนผัก
อันนี้สามชั้นนะครับเด้อ
ฮะ เฮ้ย
ผู้ใดบ่กล้า มา
ผู้ใดบ่กล้า บ่าวเกาหลีจัดให้
จัดให้ไป
โอ้ โดนๆ มาทีหนึ่งนี่รุนแรงอีหลีพี่น้องผมคลิป
เอาแก้วมาแม่
เออ ลูกเขย
โดนๆ มาทีหนึ่งสามชั้น จุดิบ จุดิบดิบ
หนึ่ง สอง สาม มา ลุย
ลุย
ตุ้ยเอาผู้มาเสียงหันกันว่าเพิ่นไปซื้อหน้า
สามชั้นพี่น้อง สามชั้นยังจุได้ แข้วดีพี่น้อง สามชั้นยังจุได้ แข้วดีมากๆ บ่าวเกาหลี ยอมรับ เป็นจังไดครับรสชาติ
มันก็มันดีล่ะ
มันบ่มีบอกแล้ว
อย่าโลกสวย
อย่าโลกสวย บ่าวเกาหลีฝากเลย อย่าโลกสวย
อย่าโลกสวย แนวไหนมันแซ่บ
กินไป
เอ้า ฝากนะครับเด้อ ต้อง
เดี๋ยว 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 จุ บ่ทันได้จุใส่ เฮ็ดจังได๋อย่างนี้
เห็นแต่กี้บักทุนก็ไปเก็บไปเด่นยื่นหน้า
บ่ทันจุใส่
ผู้สาวเก่าทุน
นี่ไงอ้วน
เดี๋ยว ก้อยมันบ่บาด หลังจากจุแล้วก้อย ก้อยแซ่บๆ ก้อยบักเวอร์ คั่นดีๆๆ
คั่นดีๆ
คั่นดี
แม่น
เอา โอ้ย อย่าว่าเถอะ ขออีกคำหนึ่ง ตับ
ฮะ บีบ ตับอีกนะ
บีบบักเวอร์หวดแล้วก็ปิดคลิปนำเด้อ
จัดไปตัว
บีบบักเวอร์แล้ว บีบให้แล้ว บีบให้แล้ว
ตัวที่ไหน
บีบให้แล้ว บีบให้แล้ว
มา
ลุย
ไหนๆ ก็มาแล้ว
มา
ลุย
ตับ ตับพี่น้อง ตับกับคุณยายทองวัน คุณยายทองวันมักอยู่ มักอยู่ตัวตับ
แม่น กำลังอีพอเนี่ย โอ้ มาครับ เอ้า
เอ้า มา เดี๋ยวขึ้นไป
สดๆ พี่น้อง สดๆ กับช่องอีสานมากับบ่าวเกาหลีเด้อ เพิ่นว่าเบิ่งหน้าตาผมว่าบ่เคยอยากกินแบบนี้ แต่ว่า เอา มื้อนี้เอา
มุมเข้าไปก่อนเลย มุมเข้าไปก่อนเลย
ลุย หนึ่ง สอง สาม
ยัดเข้าไป
คือที่บ้าน
ตับ
บ่เห็นตอนมันสุก
ตับพี่น้อง ตับ ตับหมูดิบๆ คือบ่าวเกาหลีมาเที่ยวนี่คือโหดแท้ ฮะ มาเที่ยวนี่คือโหดแท้ ตับหมูดิบๆ
ไข่เป็ดโอโลเอเดอยู่เนาะ ซ้ำไข่เป็ดพุ่นล่ะไป ไข่หมูมันอยู่ปาก
เออ เอา ไปพี่น้อง
เพิ่นสอนเขามา ปาดเพิ่นก็ปิ้ง
เอา บาดบ่าวเกาหลีปิดคลิปให้แน่
ครับผม
ไปกี่คนกัน
หลังจาก
บ่
จัดไปบักคักแล้ว
จัดบักสี่ห้าคำแล้วครับ บาดนี้ก็คือสิเป็นแบบ เอาเป็นอย่างสุดท้ายนะครับเด้อ
ถือตอนนี้โชว์นำ ข้อยว่าสิเจ้าจุตอนนี้ก็คือสิเป็นการใจร้ายกับเจ้าบ่
บ่เฮ็ดให้ข่อยกระเพาะข่อยบ่ได้
เออ เออ เอา ว่าจั่งใด
เอา เดี๋ยวมื้อนี้ครับ ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามบ้านเฮาเนาะ ก็คือยโสธรซิตี้ครับ ก็คืออยู่กับช่องครับ ช่องอีสานบ้านข่อย แล้วก็มาพ้ออีแม่ แล้วก็พ้ออ้ายพ้อชาย ทุกผู้ทุกคน พ่อใหญ่ทอง ตัดผมก็มีเด้อครับมื้อนี้
พ่อใหญ่ทอง
ครับ แต่ว่าเขาก็แล้วล่ะ บาดนี้ ครับ บ่าวมีก็สิ บ่าวเกาหลีก็สิอยู่จักอีกสองสามมื้อ ตากข้าวมันแห้งกันเด้อ
ตากข้าวแล้วก็สิ
แม่นครับ ก็สิกลับเลยครับ ครับ ครับ ก็เมียก็มานำอยู่
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวจั่งใดฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง
ครับ
แต่ว่าบ่แน่เด้อ มื้อเช้าอาจสิมีแนวดีๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อแต่ว่าบ่ให้เสียหายครับ
ครับ ครับ
บ่ได้รบกวนผู้ใด
ครับ
เฮาไปตามเฮาซื่อ แล้วก็ไปเบิ่งเขาแล้วก็เดี๋ยวสิพาเฮ็ด ว่าซั่น เอ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
ทุกซับทุกไลค์ครับ สวัสดีครับ
ครับ อ่ะ ถือไว้เนี่ย ข้อยสิเป็นผู้ปิดกล้อง
ครับ